มาพี่น้องมาปรุงต้มไก่กันเลย หม้อเดือด พรืดพรืด พี่น้องเคยกินบ่ ยายก็สิเอาใบม่อนลง ใบหม่อน และก็ลูกหม่อนเคยกินบ่พี่น้องนี่ เพิ่นสิส้มแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยายมีหยังยายก็ใส่ไป ใบหม่อนลงไปกับลูกหม่อน ไข่มดแดง ยายใส่เทิงบักเทิงขามเปียก ใส่ทุกอย่างที่มันอร่อย พี่น้องจ๋า ใส่ผักชีเข้าไป ใส่ผงปรุงรสเข้าไป ชิม ต้มใส่ถ่านพี่น้องจ๋า ฮ้อนขนาด โอ้ยโอ้ยนั่งหลบเอาควันดีกว่าบ่ไหวดอก พอก่อน ชิม เติมน้ำปลานิดนึงความเปรี้ยวได้แล้ว แซ่บแล้ว พี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟจ้า น่องไก่จ้า ชิมอีกครั้ง แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวปล่อยเพิ่นฟดจักหน่อยกัน บู๊ย สุดยอดเลยพี่น้องจ้า สุดยอด สุดยอด ไม่ว่าต้มไก่หรือต้มปลา ฝีมือยายโจมยังไม่ตกจ้า บ่แม่นหลงตัวเองดอกจ้า แซ่บอีหลีจ้า <laughs> ส่ำนี้ละจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า